คุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเล่นสงกรานต์แล้วยังเปียกไม่จุใจ ต้องลงเรือไปเล่นทะเลที่เกาะต่างๆ นี่คือภาพที่กำลังเกิดขึ้นหลายจุดนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลได้รับความนิยมมากที่เกาะสีชัง นักท่องเที่ยวไปลงเรือไปเที่ยวกันเยอะทีเดียว ส่วนที่เมืองพัทยาคาดว่าสงกรานต์นี้เงินเงินหมุนเวียนสะพัดไม่ต่ำกว่า สี่พัน กว่าล้านเลยครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับกับเป็นช่วงหยุดยาวด้วยก็ทำให้จุดหมายปลายทางท่องเที่ยวทางทะเลได้รับความนิยมครับ อย่างที่เห็นอยู่นี้คือชายหาดพัทยาจังหวัดชลบุรีก็พบว่ามีผู้คนออกมาพักผ่อนกันอย่างต่อเนื่องในช่วงวันหยุดยาว ทางผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยาบอกว่ายอดจองห้องพักช่วงหยุดยาวสงกรานต์สูงถึงร้อยละแปดสิบสามนะครับ นักท่องเที่ยวรวมกว่า สามแสนสามหมื่น คน คาดว่าจะมีเงินสะพัดกว่า สี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาท ซึ่งก็ส่งผลให้ผู้ประกอบการหลายแห่งเริ่มมีรายได้เข้ามามากขึ้น ผู้ที่ทำงานด้านภาคการท่องเที่ยวก็ทำงานกันหนักขึ้นจริงๆ แต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีหลังจากที่ต้องหยุดไปนานกว่า สาม ปีครับ
บรรยากาศคึกคักผู้ประกอบการก็ต่างก็ยุ่งกันพอสมควรช่วงนี้นะคะก็ทำให้ มีรายได้เข้ามานะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ที่เราได้ทำงานกันอย่างเต็มที่หลังจากที่หยุดไป สามสี่ ปีนะคะก็จะได้มีรายได้กันนะคะจะเห็นได้ว่าแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเนี้ย ผู้ประกอบการเขาเรียกอะไรอ่ะคนในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็ทำงานกันอย่างหนักหนักหน่วงนะคะแต่ก็เป็นการทำงานที่หนักแต่ก็แฮปปี้เพราะว่ามีรายได้เข้ามาค่ะ
ส่วนที่เห็นอยู่นี้ครับคือบรรยากาศที่บริเวณปลายท่าเทียบเรือเกาะลอยศรีราชาเกาะสีชังอำเภอศรีราชาที่ชลบุรีครับมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติพากันเดินทางมาเป็นหมู่คณะและครอบครัว ซื้อตั๋วนั่งเรือข้ามไปพักผ่อนที่เกาะสีชังกันเนืองแน่นเลยครับ สิ่งที่ตามมาก็คือการจราจรภายในเกาะลอยนะครับติดขัดเป็นอย่างมากที่จอดรถไม่พอนักท่องเที่ยวต้องนำรถออกมาจอดด้านนอกอย่างเช่นไปจอดที่ที่ว่าการอำเภอศรีราชาแล้วก็ตามสถานที่ราชการที่สามารถจอดได้แล้วค่อยนั่งรถโดยสารเข้าไปที่ท่าเรืออีกครั้งหนึ่งนะครับ จากการสอบถามก็ทราบว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มาเป็นหมู่คณะและครอบครัวบางส่วนมาเช้าเย็นกลับนะครับแต่บางส่วนก็พักผ่อนอยู่บนเกาะสีชังสามวันสองคืนไปเลยเนื่องจากว่าหยุดยาว ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำศรีราชาฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยโดยมีการตรวจสอบเรือทุกลำก่อนออกเดินทางเน้นย้ำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวสวมเสื้อชูชีพทุกครั้งที่ลงเรือและห้ามเรือโดยสารบรรทุกผู้โดยสารเกินตามที่ได้กำหนดเอาไว้เป็นต้นครับ